วันนี้จะเป็นสูตรรักษาสิวด้วยวิธีธรรมชาติกันนะคะ หาแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย คือมะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ยมีคุณสมบัติในการรักษาสิวผด แล้วก็สิวอักเสบ ให้เราหามะเขือเทศมาลูกหนึ่งนะคะ มาล้างให้สะอาด แล้วก็ผ่าครึ่ง ใช้ข้างในอ่ะทาให้ทั่วหน้าผาก แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ล้างออกด้วยน้ำ มะเขือเทศมีวิตามินซี วิตามิน เอ แล้วก็กรดอ่อนๆ ช่วยรักษาสิวผด และสิวอักเสบได้อย่างดีค่ะวิธีที่สองเราจะใช้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ เพราะว่าในว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติในการลดการอักเสบ แล้วก็ลดสิว ต้านแบคทีเรียด้วย ใครที่มีว่านหางจระเข้สดนะคะ ให้ทาทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็ล้างออก แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะ ให้เราใช้เป็นว่านหางจระเข้ซองก็ได้ค่ะ ส่วนซองเนี่ยทิ้งไว้ได้ข้ามคืน และเช้าตื่นขึ้นมาก็ล้างออกด้วยน้ำ วิธีที่สามนะคะ ให้เราใช้ apple cider เพราะว่า apple cider เนี่ยช่วยต่อต้านแบคทีเรีย ช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ลดการติดเชื้อ แต่ว่ามีข้อหนึ่งที่ควรระวังคือเราจะไม่ใช้ apple cider เพียวๆนะ เพราะว่ามันจะกัดผิว แล้วก็อาจจะทำให้ผิวไหม้ได้ ให้เราผสม apple cider หนึ่งส่วน ต่อน้ำสามส่วน ให้ใช้สำลีจุ่มนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วหน้าผาก ทิ้งไว้ ล้างออกในตอนเช้า คนที่เป็นสิวเยอะนะคะ สามสูตรนี้ทำได้เกือบทุกวันนะ แต่ต้องลองดูก่อนว่าแสบแล้วก็ไหวไหม เพราะสูตรสุดท้าย apple cider เนี่ย มันจะแสบแล้วก็กัดสิวมาก แต่ถ้าหน้าเริ่มปรับคุ้นชิน ก็ทำได้ทุกวัน แต่เมื่อสิวหายแล้วนะคะ ก็หยุดทำได้ ขอให้สิวหายกันไวๆนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ